สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องที่รักการหาอยู่หากินอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ภารกิจตีผึ้งออกจากบ้านครับ ตอนนี้มาอยู่ที่กระโทกครับผม มากับพรานไก่ครับ
ไปครับ
พรานไก่ครับ กับคุณตาครับผมเจ้าของบ้านครับ <laughs> กับพี่ที่พานำเข้ามาครับพี่อะไรครับ
พี่เอ็มครับ
พี่เอ็มครับผมแล้วก็พามาดูรังผึ้งครับ2 รัง อยู่กับต้นกระท้อนนู้นสูงครับ เดี๋ยวผมซูมไปดูครับรังใหญ่ยังว่าลงมาตอดเจ้าของบ้าน2แม่ครับ ก็เลยต้องเอาออกครับผม นี่รังแรกครับผมรังล่างครับรังใหญ่ครับเพื่อว่าพรานไก่จะขึ้นเอาตีรังนี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นตีไปอีกรังหนึ่งครับผม นู่น เดี๋ยวผมขึ้นไปตีรังบนนู่นครับ นี่ก็ใหญ่เหมือนกันครับผม มาเคาะพร้อมกันครับเดี๋ยวรอลุ้น ผมจะตีขึ้นตีรังนี้แหละครับ
แม่ถ่ายรูปไปเดี๋ยวเขาไปถ่ายก็บ้านอะไรเดี๋ยวเขาไปบ้านพี่ต่อ รู้แล้ว
วันนี้ทดสอบความสามารถครับ <laughs> 2 ลังครับตีคนละลังก็พรานไก่เอาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ขึ้นกันเลยครับผมสักครู่ ตกจังนิดจังหน่อยครับ เพราะว่า ไม่อยากโอบครับเหนื่อย เอาคืนไหมนี่ ทอยนะเอาคืนไหม
ลังงามครับ
พรานไก่บอกลังงามวู้ ไม่ถอดสักรอบเลย
โอ้ยงามนะ
ปอด
ดู เอาเดี๋ยว
งามอย่างใหญ่เนาะ
ดูดิ เล่นหนักเลยหวานสองเลย หวานเจี๊ยบเลย ตอดแล้ว
พรานไก่โดนตอดแล้ว จุดครบวันทางนั้น
โอ้ยขาด
หอมรุ่มเลย เต็มเลย ฮึบฮึบฮึบเต็มเลยครับ โดนแล้วตัวนึง หลังมือเลย เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ โดนยับเลย โดนยับเลย โอ้ หลังนี้ โอ้
เอาลูกงาม
อุ้ย อุ้ย ไอ้สอดหลังมือเพียบเลย ผมก็โดน โอ้โห สักครู่ครับผม อันนี้ฉันถอดไปหน่อย นิดนึง
ใจเย็นนะเพื่อน
ดูครับ โอ้รังสวยพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาความไวครับผมไม่ไหวแล้ว โดนหนักซะเหลือเกิน ก็ได้ประมาณนี้แหละครับผมตั้งกล้องได้แค่นี้ครับ โดนกับมือนี่เป็น10นี่ สองข้างครับ ครับยิง มวนครับ โอ้ โห โดนมือชาไปแล้ว วายนับว่าทวนเลยฟาดด้วย เต็มมือ หยิบเลย กำลังถอดท่อน้ำก่อนก็ได้ครับ โอ้โห โอ้ กี่โลได้ครับโอ้ยแม่มาหลายแท้ โอ้3-4 โล ไม่ขาดหรอก
ตัวม่วงเลย ต่อไปเป็นไงดอก อยากรู้เลย
ที่ถึงก็ว่าพานไก่ โอ้ยถึงฝืนพอดีเลยพานไก่เลย ผมก็กลัวมันรับน้ำหนักผมไม่ได้ผมก็ตอกเข้าไปยังลึกเลย มาออกมาแล้ว หนึ่งดอก
เรียบร้อย ไม่ได้มีของโยงด้วย โอเค งานมีของโยงไหม
นู่นเดี๋ยวมึงเอาไปลงไปแล้วเหรอ
อะไร
เชือกเดี๋ยวโยนลงมาให้
เจ้าโยงไม่ได้ใช่ไหม
โยนไปแล้ว เดี๋ยวลงครับ มัดยัง โอเค พรานไก่บอกเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่ครับหัวหน้ำอู้อย่างใหญ่เลยเดี๋ยวไปดูกันรถครับ นี่ถุงผมครับ ใส่ถุงเดียวลงมาเลย ประมาณ 5-6 โลครับ ลังนี่ของพรานไก่ครับผม ลังไม่ใหญ่แต่ได้หัวหน้ำครับหัวหน้ำยังใหญ่เลยนี่ นี่ลังของผมครับ หมดแรงเลยพี่น้องเลยเหนื่อย ผมยอมเลยว่าพรานไก่ขึ้นได้ตั้งหลายต้นนี่ สุดยอด โคตรเหนื่อยพี่น้องบอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆครับ ไป ออกข้างนอกกันครับผมเดี๋ยวไปแบ่งรังแบ่งน้ำกันข้างนอกครับ ใส่ถุงแล้วก็แบ่งให้พี่เอ็มก็ให้
ไป ฉันก็จะไปกันแล้วมันโทรตามฉัน
นายกแล้วครับ
นัดกันไปเที่ยวอยู่นู่น
แบ่งกันเรียบร้อยครับผมพวกเราอาจจะขอตัวขออนุญาตครับเดินทางไปตีอีกหนึ่งรังครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เอ๋ไม่เอ๋
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผ้าขาวอ่ะ
ครับผมจะได้ไปอีกรังหนึ่งครับ
คุยกันแล้วใช่ไหม
ครับไปเอาให้แก3 รอบแล้วครับ
อืม
โซนไหน
แต่มาเรื่อยเนาะ
สองหลังแรกครับ
มันเป็นเรื่อยเพราะว่าแม่มันอยู่เนาะ
ไป ครับรถมาถึงรังที่สองแล้วครับ ข้างบนนู่นครับรังใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวซูมไปดูครับ ยังว่ามีรอยน้องมาขึ้นครับแต่ขึ้นไม่ได้ รังนี้ก็เลยต้องถึงมือพรานไก่อีกเหมือนเดิมแล้วครับ ว่ารอบที่แล้วพวกเรามาตีว่ามันยังไม่เป็นครับรังนี่ไปอีกรังหนึ่ง รังก็ใหญ่อยู่ครับเพราะน้ำดีเลยครับนี่ เดี๋ยวพรานไก่กำลังเดินดูอยู่ครับสักครู่ รังนี้ก็พรานไก่เหมือนเดิมแหละครับ ยกหน้าที่พรานไก่เลยรังนี่ <laughs> พรานไก่จะถึงรังแล้วครับ ดาดควันครับดาดควัน ไม่ได้ครับ ฝนก็จะมา ขอบรังน่าจะสวยแล้วครับเห็นขอบรังแล้วขาวจั่วเลย รังก็น่าจะสวยครับ โอ้โหนะยังใหญ่เลย โอ้ขาวจั่วเลยรัง โอ้เป็นไงล่ะถุงพอดีเลยไหมล่ะ เราไปซื้อถุงมาใหม่ครับรวมนี้เอาถุงใหญ่เลยไก่ถุงใหญ่ โอ้โห ดูลมไปน้องเอ้ย ต้นไม้ก็จริงน้อยๆโยกโยกเยกโยกเยกอยู่ โอ้ฝ่าฝนก็พอเป็นใจพี่น้องเอ้ย ตอนไว้ครับผมได้พี่เอมาดูไปให้อีกทีนึงครับแล้วเก็บของเก็บอุปกรณ์ครับ แต่ฝนไม่ตกก็ไปรังต่อไปครับ เรียบร้อยครับผมรังที่3ของเราเดี๋ยวเดินทางไปรังที่4ที่5ที่6ครับผม เดี๋ยวไปดูว่าเราจะตีได้จักรังวันนี้ ติดตามกันไปยาวๆครับรังนี้ก็มาเก็บรังที่เราตอนกันไว้ครับผมมาก็พานไก่เนาะพี่เอแนะนำมาครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูรังครับเราไปดูน้ำดูรังกันตอนไว้จักฝ่ามือนี่แหละไม่รู้ว่ามันขยายไปเท่าไรแล้วเนี่ยประมาณ10 กว่าวันครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม รอบที่แล้วหัวน้ำ5 โลกว่าครับรังนี้ อีรอบสองครับ เดี๋ยวขึ้นไปรุ่นหัวน้ำน้ำกันพี่น้อง แล้วตอนนี้ผมขึ้นครับพรานไก่อยู่ด้านล่างครับผมนู่น ยังว่ากลัวดุว่ะ <laughs> ฝนตกใหม่ๆเพราะว่ามันดุครับ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูว่าผมจะโดนไหมไปลุยเลยครับ หลังรอบสองครับผมเดี๋ยวสักครู่ ไปจุดครบกันเลยครับ มองเห็นไหมเนาะพี่น้องครับ <laughs> ถอด จะได้เอาแต่น้ำแหละครับลังนี่ โอ้น้ำได้อยู่ครับ10 วันทำอย่างเดียวเนาะ โอ้ ไปอุ้มอยู่ดอกพันไก่เลยนักดีอยู่ โอ้โห เอาแต่หัวน้ำเดี๋ยวลงนะครับผม เดี๋ยวลงกันครับ ปึ๊บ ปึ๊บใส่อยู่กลมหนึ่ง ลงมาแล้วครับผมนี่
ต่างกันมากเลย
น้ำที่เราได้มาครับเอ้ยไม่ธรรมดานะนี่ รังนี้ก็จะหัวหน้ามันนี่ก็จะมอบให้พี่เอครับเพราะว่ารอบที่แล้วนี่เราว่าจะขั้นให้พี่เอไม่ได้ขั้นให้เลย ยังไม่ได้ขั้นมุดเลยครับ แล้วก็อันนั้นมันเชิงผสมหัวมวนได้จะมาให้ก็เกรงใจครับมันไม่ค่อยดีเนาะ ทางนี้จะมอบให้พี่เอไปเลยครับ โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินทางเลาะๆไปเรื่อยๆครับจะกินไปไหนต่อพานไก่
เอา ไปทางที่ พี่เอบอกแล้ว
กลางมูล
นี่ไปดูนี่ก่อนก็ได้
กลางมูลนี่
เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน
โอเค เดี๋ยวมาดูรังที่5ครับพานไก่บอกว่าอยู่พุ่มน้ำหน่อยๆนี่
หายเลยพี่น้องเลย
ตัวนั่นล่ะรังหนึ่ง พานไก่ นู่นมีมรังหนึ่ง
นี่
โอ้อ้วนดีเดี๋ยววะเดี๋ยวขึ้นตีรังมีมเท่าไหร่วะนี่
โอ้ลอยครับ นู่น โอ้ยรังลอยลมพัดครับ นู่น ลอยพัด รังมันครับ
โอ้ย
รังโต๊ะ
รังขาด
นี่
มีหนามไหมพัน
เป็น นี่อะไรกันนะ
ฝอมัดเลย
นั่นก็เลยครับ
จะลอยเหยี่ยวมาตีกินต่อนี่ฮึ
อย่างนี้เหมือน
มันมีรอยอะไรไปขยำมันต่อเลย
เอ๊ะเลยเสียดายเลยครับ
เสียดายเนาะ ไปดูอีกรังต่อไปครับผมรังนี้พลาดแต่มีมีมรังนึงครับก็คงไม่ขึ้นเอาแล้วครับ
รังกำลัง มันยังไม่ใหญ่พอนะ
อยู่สูง รังใหญ่ก็พอว่าครับตามกำปั้นผมนี่
รังบอกโอ้
<laughs> หนามหัวหนามก็ยี่ดีเนาะ มาดูผลงานกันวันนี้ครับผม ผลงานของเราครับ3รัง อันนี้รังต้นมะข่า อันนี้ต้นกระท้อนครับ2รังเลยเนาะ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ นี่ก็เป็นรังครับผมหลายอยู่ คักจริง ครับ ผลงานในนี้ก็3รังแล้วก็แบ่งเจ้าของบ้านแบ่งพี่เอ็มดา แล้วก็อีกรังหนึ่งเราตีให้พี่เอเนาะยังไม่ได้ใช้นี่พี่เอไปครับ ถือว่าแบ่งกันไปครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานเราเลยนะครับผมพานไก่ครับไก่ก็น่ากินครับผม
ขอบคุณครับ
ผมบรรยุทธ์ให้อยู่ให้กินครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคันน้ำผึ้งไปส่งกันครับใครต้องการก็สั่งเข้ามาได้ครับผม
ของมีจำนวนจำกัดนะครับ
ใช่ใช่ครับ <laughs> ทักเข้ามาครับผม